รีวิว Flora Exhibition Hall สวนทิวลิปและดอกไม้เมืองหนาวติดแอร์ เปิดให้เข้าชมฟรี ไม่ต้องบินไปถึงต่างประเทศ ก็มีสวนดอกทิวลิปของจริงให้ได้ชมกันแล้วนะ ชื่อ Flora Exhibition Hall หรืออาคารนิทรรศภัณฑ์พฤกษา อยู่มาบตาพุดจังหวัดระยองนี่เอง เป็นของบริษัทปตท. LNG ภายในอาคารติดแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ อุณหภูมิประมาณ 15 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับปลูกดอกทิวลิปสีสันสดใสสวยงาม ใครที่อยากจะไปสวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่นี่มีดอกไม้ให้ถ่ายครบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็นอกจากทิวลิปแล้วนะคะ ก็ยังมีดอกไฮเดรนเยียหลากสี และดอกไม้เมืองหนาวอื่นๆให้เข้าชมด้วย ใครชอบถ่ายรูปดอกไม้ หรืออยากถ่ายรูปกับดอกทิวลิปดอกไฮเดรนเยียแบบใกล้ชิด จัดไปค่ะ เที่ยวระยองกันเลยจ้า ที่สำคัญคือเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา 9:30 ถึง 16 นาฬิกา แล้วรู้ไหมคะว่าความเย็นของที่ดอกไม้ได้รับนี้ ไม่ได้มาจากการเปิดแอร์ให้กับดอกไม้นะคะ แต่เป็นความเย็นที่เหลือใช้จากการแปรสภาพของก๊าซ LNG นั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครนึกไม่ออกว่าความเย็นจากก๊าซ LNG มาได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ในพื้นที่ปตท. LNG ตรงนี้นะคะ เป็นแหล่งเก็บก๊าซ LNG ที่นำไปใช้สำหรับการผลิตไฟฟ้า โดยก๊าซ LNG เหล่านี้ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ เพื่อความสะดวกในการขนส่ง จึงต้องมีการแปรสภาพก๊าซให้เป็นของเหลว โดยการลดอุณหภูมิให้เหลือ -160 องศาเซลเซียส จึงจะสามารถขนส่งได้ และก่อนนำก๊าซ LNG ไปใช้งาน ต้องแปรสภาพจากของเหลวกลับมาเป็นก๊าซก่อน ในกระบวนการนี้เองค่ะ ทำให้เกิดความเย็นเหลือใช้จากการแปรสภาพก๊าซ เมื่อก่อนนะคะ เราจะนำความเย็นเหล่านี้ไปปล่อยทิ้งค่ะ แต่ปตท.เขาก็มีไอเดียใหม่ในการใช้ประโยชน์จากความเย็น จึงได้นำเข้าพันธุ์ดอกไม้เมืองหนาวจากต่างประเทศ และใช้ความเย็นที่เหลือใช้มาควบคุมอุณหภูมิ เพื่อเพาะปลูกดอกไม้ และจัดแสดงในโดมทิวลิปนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกไปจังหวัดระยองนะคะ ตอนนี้ปตท.ได้มาจัดที่กรุงเทพมหานครแล้วค่ะ ใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะ สามารถมาเที่ยวชมทิวลิปบานกลางกรุงในงานนะคะ ภายใต้ชื่องานมหัศจรรย์ไม้เมืองหนาว ทิวลิปบานที่สวนหลวงร9ค่ะ เขาจะจัดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ 1-10 ธันวาคม 2567 ค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเข้างานหน่อยนะคะ ก็คืออยู่แค่คนละ 20 บาทเท่านั้น แล้วก็ถ้าเกิดใครขับรถมาก็จะมีค่าจอดรถนะคะ อยู่ที่คันละ 50 บาท ก็สามารถเข้าพื้นที่ยุโรปจำลองในไทยกันได้แล้วค่ะ นอกจากดอกไม้นานาชนิดที่เราจะได้เห็นแล้วนะคะ ทางปตท.ได้เตรียมกิจกรรมพิเศษมากมายให้เราได้เรียนรู้ไปกับนวัตกรรมพลังงานสะอาดจากปตท.ค่ะ อย่างเช่นสตรอเบอรี่เกรดพรีเมียมที่ปลูกโดยใช้พลังงานความเย็นจากกระบวนการแปรสภาพของ LNG นะคะ นวัตกรรมสุดล้ำที่สะท้อนถึงความยั่งยืน พร้อมอิ่มอร่อยกับเมนูสร้างสรรค์จากสตรอเบอรี่คุณภาพโดยแบรนด์ฮารุมิกิค่ะ ที่ยกขบวนมาเสิร์ฟแบบจัดเต็มนะคะ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ใครไม่มีภารกิจไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ลองใช้เวลานี้ไปเที่ยวได้ค่ะ ที่สวนหลวงร9ค่ะ สำหรับ EP นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ